เมื่อกี้แกไม่เชื่อฉันเหรอ ในตอนนั้นน่ะ
ใช่ไม่เชื่อ <laughs> กูไม่เชื่อหรอกเพราะมึงมีปืน
ใช่
เพราะแกมีปืนเลยไอเด็กหัวแดง
แกตาย
โอเค เดี๋ยวมันมีมันเอาปืนลูกซองมายิง นี่แหละหัวของจริง
โอ้ไม่
โอ้โห
เอือ
เดี๋ยวมัน มาหากาบเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีปืนลูกซองได้ไง เดี๋ยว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 
ในตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมสังเกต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 
ใช่
หนึ่งนะครับ
แกตาย
เดี๋ยวมีมีไอ้ถ้วยรางวัลกุญแจข้อมือโล่โอ้โหแล้วปืนเงินระเบิดไอเด็กนี่มันเป็นอาชญากรโจรอานฮาเวียลูเราต้องจับมันเข้าคุกนะครับนี่คือประกาศจับเด็กคนนี้นะครับเขาคือไอหัวแดงนั่นเองจบแล้วขี้เกียจละ เริ่มต่อ โอ้ เอาไม่นะบอกแล้วให้หนีไปรีบหนีไปรีบหนีไป เอาบอกให้หนีไป เวรกรรม